นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ โปรดรับ ผ้าไตรจีวร ของ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และ ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุครับขอเชิญตัวแทนยกผ้าไตรชุดหนึ่งแล้วก็ต้นผ้าป่าชุดเล็กนะครับเพื่อถวายหลวงพ่อครับเรียนเชิญครับผ้าไตรชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากล่าวคำอธิษฐาน
สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณีโช
ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวายุวันโน สุขัง ภาลัง ทักขินเยอนุตเร อาเกธัมเมปัสสนานังวิรังอุปัสเมสุเข อาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาสมิงนานังอนัตตังอาคัมปุญญังภวัตติทัสสนาทเมธาวีอากาธรรมาสมาหิโตปโมทติ
ภวันตุสาป
มังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะ วันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาเนะ สดาโสทิภวันตุเต
ขอขอบคุณ